เย็นวันศุกร์ที่โรงเรียนประถม แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องผ่านหน้าต่างอาคารเรียนเก่าที่ว่างเปล่า วันนี้เป็นวันศุกร์และพวกเรากลุ่มเพื่อนป ห้า ห้าคน ซึ่งมีกุ๊กเป็นหนึ่งในนั้นกำลังรอผู้ปกครองมารับหลังเลิกเรียน ทุกคนนั่งรออยู่ที่ม้านั่งหน้าอาคารได้ไม่นาน ก็เริ่มเบื่อ เบื่อแล้วว่ะเล่นอะไรกันดูวะ ตั้มหัวโจกในกลุ่มเอ่ยขึ้น ก็เล่นซ่อนแอบไง เล่นตั้งแต่ป สาม จนจะจบป ห้า แล้ว ยังไม่เบื่ออีกละกา อ้อมบ่น กุ๊กเสนอทันที ไม่เบื่อหรอกนะ วันนี้มาเล่นซ่อนแอบในอาคารกันดีกว่า ไม่มีใครอยู่แล้ว รับรองโคตรตื่นเต้น ทุกคนเห็นด้วยอย่างรวดเร็ว พวกเราตกลงกันว่าป๋องต้องเป็นคนนับ หนึ่ง สอง สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ ครบแล้วนะ จะไปหาแล้ว เสียงป๋องตะโกนดังก้องมาจากชั้นล่าง กุ๊กวิ่งขึ้นบันไดไม้เก่าๆไปที่ชั้นสามอย่างรวดเร็ว เป้าหมายของกุ๊กคือ หลังตู้เก็บของข้างห้องนาฏศิลป์ ซึ่งเป็นห้องที่ขึ้นชื่อว่าไม่มีใครใช้มานานแล้ว เมื่อกุ๊กไปถึงมุมนั้น เธอก็ได้ยินเสียงเพลงไทยลอยมาเบาๆ เสียงดนตรีไทยที่เก่าคร่ำครึดังมาจากในห้องนาฏศิลป์ มันเป็นเสียงปี่พาทย์ที่ฟังดูผิดเพี้ยน จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ ค่อยๆเดินวนอยู่ข้างใน ใครเปิดวิทยุวะ กุ๊กพึมพำกับตัวเองด้วยความสงสัย กุ๊กค่อยๆ ขยับไปดูที่ประตูห้องนาฏศิลป์ ประตูบานนั้นถูกปิดสนิทและใส่กลอนล็อกไว้ แต่ลูกบิดประตูเสีย เหลือเพียงรูวงกลมสีดำขนาดใหญ่ตรงกลางประตู ความอยากรู้อยากเห็นเอาชนะความกลัว กุ๊กตัดสินใจค่อยๆ โน้มตัวลงไปที่รูลูกบิด แล้วมองลอดเข้าไปข้างใน ภายในห้องสลัวสลัวมีแสงไฟนีออนเก่าๆ กระพริบอยู่เพียงดวงเดียว กลางห้องนั้นมีนางรำคนหนึ่งยืนอยู่ เธอใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว นุ่งโจงกระเบนสีแดง ใบหน้าของเธอขาวโพลน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาของเธอ ตาแดงก่ำราวกับเลือด นางรำตนนั้นกำลังร่ายรำไปตามเสียงดนตรี ท่ารำของเธอดูแข็งทื่อและผิดธรรมชาติ และค่อยๆรำตรงมาที่ประตู หัวใจของกุ๊กเต้นรัวจนแทบหยุด แล้วจู่ๆใบหน้าของนางรำผู้นั้นก็หันมาทางประตู ดวงตาแดงก่ำคู่นั้นสบกับดวงตาของกุ๊กผ่านรูลูกบิดอย่างจัง ดนตรีหยุดลงทันที วิญญาณนางรำตนนั้นหยุดรำ แล้ววิ่งตรงมาที่ประตูห้องอย่างรวดเร็วและบ้าคลั่ง กรีด กุ๊กปล่อยเสียงร้องที่แหลมที่สุดในชีวิตออกมา เธอวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต พุ่งตัวลงบันไดไม้เก่าๆอย่างรวดเร็ว
ขณะที่เธอกำลังวิ่งถึงบันไดชั้นสอง ก็ชนเข้ากับคุณครูวันนา คุณครูเวรที่เดินตรวจอาคาร ว้าย กุ๊ก เป็นอะไรลูก ทำไมวิ่งหน้าตาตื่นขนาดนี้ ครูวันนาถามอย่างตกใจ กุ๊กหอบหายใจ ตัวสั่นไปหมด ใบหน้าซีดเผือด ผี ผีค่ะครู ที่ห้องนาฏศิลป์นางรำมันมองหนู ครูวรรณาขมวดคิ้ว ผีอะไรกันลูก ไม่มีหรอกม่า คงจะตาฝาดไปเองแล้ว ลงไปหาเพื่อนก่อนนะ ไม่ต้องกลัว กุ๊กไม่กล้าเล่ารายละเอียดทั้งหมด เธอรีบวิ่งไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆที่ชั้นหนึ่ง ในสภาพที่ยังตัวสั่นไม่หาย เฮ้ย กุ๊ก แกเป็นอะไรวะ ทำไมหน้าซีดอย่างกับโดนอะไรมา ป๋องถาม กู กูเจอผีว่ะ ที่ห้องนาฏศิลป์ กุ๊กเล่าเรื่องที่เธอเห็นดวงตาแดงก่ำนั้นอย่างรวดเร็ว ทุกคนเงียบกริบไปชั่วขณะ ก่อนที่ผู้ปกครองของแต่ละคนจะมารับ วันจันทร์มาถึง กุ๊กต้องมาโรงเรียนด้วยความหวาดระแวงตลอดเวลา เธอไม่กล้าแม้แต่จะมองขึ้นไปที่ชั้นสามหลังเลิกเรียน วันนี้เหลือเพียงกุ๊ก ตั้ม และป๋องที่ยังคงรอผู้ปกครองมารับ กุ๊กนั่งกอดกระเป๋าแน่นอยู่ที่ม้านั่งหน้าอาคาร แต่ตั้มกับป๋องกลับคุยกันอย่างกระซิบกระซาบ มึงว่ากุ๊กเห็นจริงเหรอวะ ตั้มถามป๋อง ไม่รู้อ่ะ แต่ไอ้กุ๊กมันไม่เคยโกหกนะ มันกลัวจนตัวสั่นเลยตอนวันศุกร์ ป๋องตอบ ตั้มหันมาหากุ๊ก กุ๊ก นี่มันก็เย็นแล้ว อาคารก็ว่างเหมือนวันศุกร์เลย ไปดูด้วยกันอีกรอบไหมวะ ถ้ามึงกลัว เดี๋ยวกูเดินไปส่งถึงหน้าประตูเลย กุ๊กเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วเด็ดขาด ฉันไม่ไป ฉันไม่กล้าไปแล้ว พวกนายก็อย่าไปเลยละ ขอร้อง ตั้มมองหน้ากุ๊กอย่างพิจารณา โอเค โอเค ไม่ไปก็ไม่ไป แต่กูว่า ป๋อง มึงว่าเราไปดูเองดีไหมวะ กูอยากรู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า ถ้ากุ๊กตาฝาดก็จะได้เลิกกลัว ป๋องลังเลเล็กน้อย แต่ถ้ามันมีจริงล่ะ ก็แค่มองลอดรูลูกบิดเฉยๆ แป๊บเดียว ตั้มพูดอย่างท้าทาย กุ๊กจับแขนตั้มแน่น ตั้ม อย่าไปนะ อย่าไปเลยนะ มันอันตราย มันมองเห็นฉันจริงๆ แต่ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กผู้ชาย เอาชนะความกลัว ตั้มสะบัดแขนกุ๊กเบาๆ ไม่เป็นไรนะกุ๊ก พวกเราแค่แอบดูเฉยๆนะ มึงนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ ตั้มกับป๋องเดินขึ้นบันไดไม้เก่าไปยังชั้นสามอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้กุ๊กนั่งตัวสั่นอยู่คนเดียวที่ชั้นล่าง กุ๊กได้แต่ภาวนาให้เพื่อนของเธอไม่เจออะไร
ตั้มกับป๋องเดินมาถึงหน้าห้องนาฏศิลป์ ประตูยังคงปิดล็อกแน่นหนาเหมือนเดิม และมีรูลูกบิดสีดำตรงกลาง ป๋องเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น เฮ้ยตั้ม เงียบฉี่เลยว่ะ ไม่มีเสียงอะไรเลย มึงว่ากุ๊กคงจะตาฝาดจริงๆมั้ง ป๋องกระซิบ เดี๋ยวกูดูเอง มึงยืนเป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้แหละ ตั้มก้มตัวลง แล้วมองลอดรูลูกบิดเข้าไปข้างใน ห้องด้านในมืดสนิท ไม่มีแสงไฟนีออนกระพริบเหมือนที่กุ๊กบอก ไม่เห็นมีอะไรเลยป่ะป๋อง มืดหมดเลย ตั้มเงยหน้าขึ้นมาอย่างผิดหวัง งั้นกลับเหอะวะ กูว่าไม่น่ามีอะไรละ ป๋องหันหลังเตรียมเดินลงบันได แต่ทันใดนั้น ป๋องก็ชะงัก ตั้ม มึงได้ยินอะไรไหม แควก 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 เสียงดนตรีไทยที่บิดเบือนและทุ้มต่ำดังขึ้นมาอย่างแผ่วเบา จากในห้องนาฏศิลป์ ตั้มหน้าซีด เขารีบก้มตัวลงมองรูลูกบิดอีกครั้ง คราวนี้ข้างในห้องไม่ได้มืดสนิทอีกแล้ว มีเงาตะคุ่มๆของใครบางคนกำลังร่ายรำอย่างช้าๆอยู่ตรงกลางห้อง ตั้มรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่ม แต่เขากลับไม่สามารถละสายตาได้ ขณะที่เงาร่างนั้นกำลังร่ายรำไปตามเสียงเพลง เธอก็เริ่มเคลื่อนเข้าใกล้ประตูทีละน้อย ทีละน้อย ป๋องที่ยืนอยู่ด้านหลัง มองประตูด้วยความรู้สึกสยดสยอง เขาเห็นเงาของตั้มที่สะท้อนอยู่บนบานประตู แต่สิ่งที่ทำให้ป๋องตัวแข็งทื่อจนพูดไม่ออกคือ มีเงาของใครอีกคน สะท้อนอยู่บนประตูข้างๆเงาของตั้มด้วย เงาที่สองนั้นสูงฉลุดและผอมเกร่ง มันยืนนิ่งอยู่ข้างตั้ม ราวกับกำลังก้มลงมองตั้มที่กำลังมองลอดรูอยู่ ป๋องพยายามส่งเสียงเตือนตั้ม แต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนหายไปในลำคอ ตั้มยังคงจ้องมองเข้าไปในรูลูกบิด จนกระทั่ง ดวงตาแดงก่ำคู่หนึ่ง ปรากฏที่รูลูกบิด จ้องตรงมาที่ดวงตาของตั้ม เสียงดนตรีเงียบสนิท ตั้มกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง เขากระโดดถอยหลังไปชนป๋องอย่างแรงจนล้มทั้งคู่ หนี หนีเร็วป๋อง มันมาแล้ว ตั้มตะโกนด้วยเสียงสั่นเครือ ขณะที่พวกเขากำลังคลานลุกขึ้นเพื่อวิ่งหนี เสียงกระซิบแหบพร่าก็ดังขึ้นมาจากด้านหลังประตู เจอแล้ว ตั้มและป๋องไม่หันกลับไปมอง พวกเขาวิ่งลงบันไดอย่างสุดชีวิต เมื่อวิ่งลงมาถึงชั้นล่าง กุ๊กเห็นเพื่อนทั้งสองคนวิ่งลงมาด้วยสีหน้าถอดสี ตั้มวิ่งนำและรีบวิ่งออกไปนอกอาคารอย่างไม่คิดชีวิต ป๋องวิ่งตามมา แต่ทันใดนั้น ป๋องก็สะดุดล้ม ที่ผืนปูนหน้าบันได ขณะที่ป๋องพยายามคลานลุกขึ้น เขารู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านมาจากด้านหลัง และเห็นเงาดำทะมึนทาบทับตัวเขาจากด้านบน ไม่นะ ป๋องพึมพำ กุ๊กเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธออยากจะวิ่งไปช่วย แต่ขาของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับผืน ทันใดนั้น เสียงแตรรถก็ดังขึ้นจากหน้าประตูโรงเรียน ผู้ปกครองของตั้มมาถึงแล้ว ราวกับว่าเสียงแตรรถคือคาถาที่ทำให้มันสลายไป เงานั้นก็หายวับไปทันที ตั้มที่วิ่งออกไปถึงหน้าประตูแล้วหันกลับมาเห็นป๋องนั่งอยู่บนพื้น เขารีบวิ่งกลับมาช่วยพยุงป๋องออกไป กุกวิ่งไปหาเพื่อนทั้งสองคน พวกนายเป็นอะไรไหม เห็นอะไร ตั้มยังคงหายใจแรง กุ๊ก มึง มึงเห็นจริงว่ะ ป๋องตัวสั่นไม่หยุด มัน มันเกือบจะจับกูได้แล้ว ในตอนเย็นผู้ปกครองมารับพวกเขากลับบ้านไป แต่ในใจของตั้มและป๋อง พวกเขารู้ดีว่าความหลอนไม่ได้จบที่โรงเรียน ตั้งแต่วันนั้นทั้งตั้มและป๋องมักจะได้กลิ่นน้ำอบโชยมาเบาๆเวลาที่พวกเขาต้องเดินผ่านห้องนาฏศิลป์ และทุกครั้งที่พวกเขาเหลือบไปมองที่กระจก พวกเขาจะเห็นเงาสะท้อนที่สูงกว่าปกติ ยืนอยู่ข้างๆเสมอ
แล้วเพื่อนๆชาว Sepia Case ล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Sepia Case ใน TikTok และ YouTube ไว้ด้วยนะครับ และหากท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ลองเลือกชมสินค้าที่ตะกร้าได้เลย แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป